ส่งกำลังใจให้ทางน้องใหม่อนันตยาค่ะทุกคนบอกเลยว่าดราม่าในครั้งนี้มันจุกอกกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาเลยจริงๆค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะทุกคนพบกับสาวเนยอีกเช่นเคยเนาะวันนี้ก็มีเรื่องราวนะคะร้อนๆเลย ที่หลายคนนั้นให้ความสนใจมากๆ มันเป็นการดราม่าใต้เพจดังเพจหนึ่งค่ะ และอยากจะขอเป็นกำลังใจให้น้องใหม่อนันตยาคนนี้ด้วยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าน้องเนี่ยคือศิลปินใหม่ที่เพิ่งเข้ามาและกำลังมีกระแสมากๆ นั่นคือน้องใหม่อนันตยาสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ในนามหมอลำเบบีค่ะทุกคน สาวน้อยอายุเพียงแค่ 13 ปีที่ต้องแบกรับไม่ว่าจะเป็นภาระการงานดราม่าในโลกโซเชียลอย่างหนักหน่วง เรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าปล่อยผ่านไม่ได้สงสารเด็กน้อยตาดำๆที่ต้องเจออะไรที่หนักเกินไหวจริงๆค่ะ ให้ย้อนกลับไปเนาะสาวเนยจะย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เนาะน้องใหม่เนี่ยไม่กี่วันที่ผ่านมาน้องจะเพิ่งจะโดนกระแสคอมเมนต์ดราม่าอย่างหนักจนถึงขั้นแบบหลั่งน้ำตาออกมาเลยนะคะทุกคนทำให้ภาพที่น้องร้องไห้เนี่ยแชร์ว่อนออกไปในโลกโซเชียลค่ะ เป็นภาพที่ทางน้องใหม่เนี่ยอายุเพียงแค่ 13 ปีนะคะ มาทำงานหาเลี้ยงตนเองและครอบครัวแต่กลับต้องเจอคอมเมนต์จากผู้ใหญ่นะคะ ที่ใช้ถ้อยคำรุนแรงขาดวุฒิภาวะ ไม่สามารถระงับอารมณ์ในโลกโซเชียลได้จนกระทบจิตใจที่รุนแรงมากๆไปหาเด็กค่ะทำให้น้องวันใหม่นั้นนะคะ ได้มีการกลับบ้านเพื่อที่จะมีการไปพักใจที่บ้านเกิดที่บุรีรัมย์นั่นเองนะคะทุกคน และเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะ มีทางเพจดังเพจหนึ่งนะคะ ได้มีการมาลงข่าวน้องใหม่ มีการโพสต์นะคะ ลงโซเชียลเนาะในข้อความที่ว่าน้องเนี่ยพูดถึงกระแสที่น้องต้องเจอน้องบอกว่าถึงบ้านแล้วขออนุญาตพักใจพักกายในห้องสามเหลี่ยมแห่งนี้ที่ที่ปลอดภัยและฮิวใจเราทำให้ FC แห่ส่งกำลังใจอย่างล้นหลามเลยทีเดียวนะคะทุกคนมันเป็นข้อความที่สะท้อนให้เห็นว่าน้องใหม่ต้องการพื้นที่พักพิงใจอย่างแท้จริง หลังจากที่ต้องเผชิญกับมรสุมดราม่าต่างๆค่ะ และต้องบอกเลยว่าประเด็นร้อนในวันนี้ยิ่งทำให้หลายคนรู้สึกสงสารน้องใหม่มากยิ่งขึ้นอีกค่ะ เรื่องราวนั้นมันเริ่มต้นจากการที่น้องใหม่นั้นนะคะ ได้มีการไปทำความดีนะคะ แบบเงียบๆไม่ได้มีการโพสต์ใดๆมากมายนะคะ ในช่วงที่น้องกลับไปพักใจที่บ้านเกิด และก็มีทางคุณครูเนาะผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ในโรงเรียนนั่นแหละมีการมาโพสต์ชื่นชมน้องทำให้หลายๆคนนั้นนะคะ ไปทำข่าวเพจต่างๆ เอาข่าวนี้ไปลงข่าว ถึงความดีนะคะก็คือการที่น้องวันใหม่อนันตยาในฐานะศิษย์เก่าอนุบาลคูเมือง ได้พาน้องหมิวชนทิชาไปเยี่ยมเยือนโรงเรียนเก่าของตนเอง และร่วมสนับสนุนสมทบทุนซื้อเครื่องเล่นสนามเด็กเล่นให้กับน้องๆ โดยคุณครูนะคะได้มีการโพสต์ผ่านทาง เฟซบุ๊กได้มีการขอบคุณน้องวันใหม่เนาะแล้วได้มีการโพสต์ว่า ขอบใจลูกสาวหล่าใหม่อนันตยา น้องใหม่อนันตยาเพชรบ้านแพงศิษย์เก่าอนุบาลคูเมือง ร่วมสมทบทุนจัดซื้อเครื่องเล่นสนามเด็กเล่น ขอให้การงานหนูปังๆนะลูก FC ดูเยอะๆนะคะ นี่เป็นโพสต์ที่น่ารักเป็นภาพที่น่ารักและน่าชื่นชมมากๆค่ะทุกคน เป็นเด็กที่น่ารักแบบนี้ไงคะพ่อพ่อแม่แม่ถึงได้มีการสนับสนุนน้องแฟนคลับถึงได้รักน้องและก็เอ็นดูน้องวันใหม่ขนาดนี้ แต่จุดชนวนดราม่าค่ะทุกคนหลังจากที่ได้มีการโพสต์ทำความดีออกไป หลังจากที่เพจนั้นนะคะได้มีการเอาไปเผยแพร่ แต่กลับมีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าน้องนั้นสร้างภาพค่ะ ทุกคนพอสาวเนยได้เข้าไปดูไปค้นดูจริงๆ ซึ่งคอมเมนต์นั้นนะคะ หลายคนบอกว่ามันเป็น Facebook ของทางคุณแม่แท้ๆของน้องใหม่เอง โอ้โห บอกเลยว่าจุกอกมากๆนะคะ จุกแทนเด็กคนนี้เลยจริงๆค่ะกำลังทำความดีอยู่แท้ๆ หลังจากนั้นนะคะก็มีคอมเมนต์ในโลกโซเชียลหลายคนพอได้เห็นคอมเมนต์ของทางคนท่านนี้เนาะที่บอกว่าน้องใหม่สร้างภาพที่แอบอ้างว่าเป็นแม่แท้ๆนั่นแหละ คอมเมนต์นะคะก็มีคนเข้ามาโต้ทันที ซึ่งเป็นคอมเมนต์ของทาง FC น้องใหม่นะคะ ได้มีการมาโพสต์ประมาณว่า เป็นถึงแม่ผู้ให้กำเนิดไม่น่ามาว่าลูกแบบนี้เลยครับ ปัญหาของผู้ใหญ่น่าจะคุยกันเคลียร์กันให้เข้าใจ ไม่ใช่เอามาลงที่ลูก แม่ยิ่งทำแบบนี้ยิ่งทำให้ลูกไม่ชอบแม่ไปกันใหญ่ โอ้โห ทางคุณแม่นะคะ หลังจากที่ได้เห็นคอมเมนต์นี้ได้มีการออกมาตอบกับคอมเมนต์ดังกล่าวอีกครั้งค่ะ โดยมีการระบุข้อความทำเอาหลายคนตกใจ เพราะได้มีการลามไปถึงเรื่องราวของครอบครัวนั่นเองค่ะ ทางด้านคุณแม่ได้มีการคอมเมนต์ว่าทำดีทุกที่เพื่อสร้างกระแสยกเว้นครอบครัวของตัวเอง แทนที่จะมาคุยกันเงียบทั้งบ้าน มีแต่แก่ๆทั้งนั้น ซึ่งคอมเมนต์ที่โต้ตอบนะคะได้มีการออกมาโต้ตอบคุณแม่นั้นก็ยืนยันว่าตนนั้นแค่แนะนำตามประสาคนที่ลูกพ่อแม่แยกทางกันเช่นกันกับน้องใหม่ค่ะ แต่คุณแม่ก็ไม่มีท่าทีว่าจะจบค่ะยังคงมาตอบกลับคอมเมนต์และทำให้คนเห็นถึงรอยร้าวของครอบครัวอย่างชัดเจนค่ะทุกคน โดยคอมเมนต์ตอบกลับนะคะบอกว่าแต่ก่อนฉันเงียบแล้วมันไม่ไหวจริงๆบอกไว้เลย และมันเป็นเรื่องที่ไม่จริงด้วยแล้วทำไมฉันต้องยอมรับงงแพะรับบาปอะไรแบบนี้เหรอและคอมเมนต์ต่อมาค่ะ ปัญหาเกิดจากเด็กโดยตรงไม่มีใครสอนให้พูดเหรอเขาพูดเองทั้งนั้น ก่อนจะทำดีที่อื่นกรุณาเอาปัญหาตัวเองให้รอดก่อน ผู้หลักผู้ใหญ่รู้หมดแต่เงียบ โอ้โห ทุกคน สาวเนยบอกเลยว่ายิ่งอ่านคอมเมนต์เหล่านี้ยิ่งสงสารน้องใหม่อนันตยามากๆเลยค่ะ เด็กที่พยายามทำความดีเพื่อตอบแทนสังคม กลับถูกคนใกล้ชิดนะคะ มาตอกย้ำด้วยถ้อยคำที่ว่าสร้างภาพค่ะ แต่หากนะคะเป็นการสร้างภาพด้วยการช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ ก็ขอให้ สร้างไปเถอะค่ะทุกคนสร้างไปเถอะมันไม่เสียหายอะไรนะคะ เพราะว่าน้องก็ไม่ได้ไปปล้นไปเข่นฆ่าใครนะคะ ความคิดของเด็ก 13 นะคะ ที่ได้รับความรักและเงิน support จากพ่อพ่อแม่แม่เนี่ย ไม่ว่าจะจากไลฟ์สดจากหน้าเวที เมื่อได้มาแล้วน้องก็ยิ่งอยากออกนำไปทำบุญ อยากให้ทุกคนส่งต่อคนที่มีโอกาสนะคะ คนที่ด้อยกว่าตนเองประมาณนี้หรือใด ๆ ก็ตามแต่ค่ะ แต่นะคะทุกคนบอกเลยว่าการมีน้ำใจของเด็กคนนี้เนี่ยมันไม่ได้ดีตรงไหนล่ะคะ ผู้ใหญ่ควรที่จะให้กำลังใจเด็กนะคะ ทุกคนทำดีต่อไปไม่ใช่ใช้ปัญหาของผู้ใหญ่มาบังบดการกระทำดีของเด็กนะคะ ขอให้กำลังใจน้องใหม่เลยจริง ๆ ก้าวผ่านเรื่องราวนี้ไปให้ได้ แล้วก็ขอให้น้องเข้มแข็งในทุกเหตุการณ์นะคะ ทุกคนคือสาวเนยบอกเลยว่าหลังจากเห็นคอมเมนต์เนี่ยคือมันคนละเรื่องเลยกับปัญหาในครอบครัว แล้วก็กับเรื่องที่น้องไปบริจาคนู่นนั่นนี่กลับถูกมองว่าเป็นการสร้างภาพและเป็นคอมเมนต์จากแม่แท้ๆ มันใช่แม่แท้ๆของน้องจริงไหมคะทุกคนช่วยแบบดูช่วยกันหน่อยนะคะ คือก็สาวเนยก็ไม่ทราบเลยว่าปัญหาอะไรมันเกิดจากอะไรแต่ใดๆคือแบบว่าคอมเมนต์แบบนี้คือมันไม่น่ารักมันกระทบจิตใจเด็กจริง ๆ ค่ะทุกคน เรื่องราวความขัดแย้งในครอบครัวนั้นเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆนะ แล้วก็หวังว่าจะผู้ใหญ่เนี่ยที่เกี่ยวข้องในปัญหานั้นจะหันหน้ามาคุยกันและหาทางออกนะคะ โดยที่ไม่กระทบกระเทือนจิตใจของเด็กค่ะ วันนี้นะคะสาวเนยอีสานคาบข่าวก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ